สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่องมีนานะครับพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงวันนี้นะครับ ผมมีทั้งพ่อสุดเสือเผ่นปีสองหนึ่งและปีสองสามเลย วันนี้จะนำพระสองรายการนี้มาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะส่องรายละเอียดให้ดูก่อน รายการนี้นะครับเป็นเสือเผ่นนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ มีประหลอดน้ำทองวิ่งรอบองค์นะครับ อันนี้ผมคัดสวยมานะ ผมคัดสวยมานะครับนี่องค์นี้สวยมาก รายการนี้นะครับ หลังยันตะกร้อใหญ่นะครับ ข้างหลังก็จะมีประหลอดลุงแซมๆนะครับ พร้อมเลี่ยมทองนะครับ สวยๆรายการนี้นี่เลี่ยมทอง เลี่ยมทองแกะลายอย่างดีนะครับ ตีห่วงเขาเรียกว่าตีเกลียวนะครับ โปเต้หรือว่าตีเกลียวไข่ปันเองที่ห่วง และตอกห่วงนะครับ ตาประทับร้านทองให้ด้วย รายการนี้เป็นทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลี่ยมมาประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันแปดร้อย พระเนี่ยได้ประมาณเรท เจ็ดพันห้าร้อย วันนี้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันให้ เอาเปิดไว้ หมื่นหกพัน นะครับ ใครชอบสามารถต่อรองได้นะครับ แอดไลน์หรือว่าเบอร์โทรโทรมาได้เลย และบอกก่อนนะครับ รายการที่ผมอัดคลิปสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับ ใครสนใจผ่อนสามารถทักรายละเอียดทักหลังไมค์มาได้นะครับ เบอร์โทรหรือว่าแอดไลน์คุยกันได้นะครับ อันนี้เปิดไว้ หมื่นหกพัน นะครับ ใครชอบต่อรองได้เลย ต่อไปเสือเพ่นนะครับ ปีสองห้าสองสามนะครับ รายการนี้นะครับ มีวงเดือนด้วยนะครับ วงเดือนก็จะนิยมสุดนะครับ วงเดือนนิยมสุด ก็คือจะแพงกว่าองค์เมื่อกี้ แต่ว่าองค์นี้นะครับ โคตรแชมป์ ใครหาพระแบบว่าผิวแป๊ดแป๊ดลุงลุงแดงแดงรายการนี้ตอบโจทย์นะครับ โคตรสวยนะครับ นี่จมูกก็สวย องค์นี้นะครับ สวยมากๆนี่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวสอนรายละเอียดให้ก่อนข้างหลังนะครับ จะมีประหลอดนะครับ ลุงขึ้นเยอะมากนะครับ เยอะกว่าเหรียญแรกนะครับ องค์นี้ใครเขาเรียกเป็นฟอร์มประกวดพี่ใครใครชอบแบบว่าเก็บพระสวยแล้วจบองค์นี้เลยพี่องค์นี้นะครับ เอาไม่แพงเอาไม่แพง องค์นี้เปิดไว้เอา เก้าพัน บาทแล้วกัน นี่ขออนุญาตแกะซีลออกมาให้ดูก่อน ขออนุญาตแกะซีลออกมาให้ดู นี่ให้ดูครับ ไม่ต้องส่องก็สวย ดูผิวครับ ไม่ต้องส่องก็สวยนะครับ เห็นไหมผิวแบบว่าลุงลุงนะครับ แดงแดงแป๊ดแป๊ดใครชอบสามารถทักไลน์มาต่อรองได้นะครับ ดูครับ ผิวโคตรสวยครับ นี่ตอกโคตรสอสวยๆ ผิวสวยมากหน้าตาคมชัด องค์นี้นะครับ เปิดไว้ เก้าพัน นะครับ มีวงเดือนด้วยนะครับ นิยมหลังยันตะก้อใหญ่นะครับ ย้ำนะครับ พระเปล่าต่อรองได้และผ่อนได้ด้วยนะครับ ใครชื่นชอบพระเครื่องนะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ ตามชื่อคลิปนะครับ หรือหรือว่าโทรมาได้เลยนะ ถ้าเออโทรไม่รับก็สามารถทักไลน์ทิ้งไว้ได้ นะครับแคปรูปองค์ไหนถ้าสมมติชอบองค์นี้ก็แคปไว้แล้วก็ทักไลน์มาได้เลยอยากผ่อนก็ผ่อนได้เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันหลังไมค์นะครับ อ่าวันนี้เป็นคิวของพ่อสุดนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับผมเนี่ยมีพระเยอะนะครับเดี๋ยวจะมีทำคลิปลงให้ทุกวันเลยนะครับใครชอบพระเครื่องชอบรายการไหนเดี๋ยวจะลงให้บ่อยๆนะครับอันนี้อันนี้ก็คือเป็นพ่อสุดก่อนรุ่นอื่นก็มีนะนี่บัวลงบัวเล็กอะไรเงี้ยนะครับปู่โต๊ะก็มีนะครับปู่โต๊ะรุ่นหลักๆมีเยอะแยะมากมายครับพี่ขออนุญาตให้ดูนะเนี่ยพระมีเยอะนะครับเลี่ยมทองหมดเลยนะ เนี่ยปู่โต๊ะอาแปะนะครับพ่อกวยพ่อคูณนะครับมีหลายๆรายการวันนี้ขอมาโชว์พ่อสุดเสือเพ่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไป นะครับก็จะมาโชว์รุ่นอื่นๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งยิ่งดีเลยเพราะว่าบางทีผมจะมาไลฟ์สดใน YouTube เพื่อให้ทุกคนได้ มาชมพระเครื่องสวยๆด้วยเพื่อแบบพี่ถูกใจอยากผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถเข้ามาชมได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบนะครับใครสนใจพระเครื่องรุ่นอื่นๆองค์อื่นๆสามารถแอดไลน์หรือโทรมาเพื่อพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณนะครับ